ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในรอบ 4-5 เดือนกับการกลับมาเล่นเกมครับผมแล้วก็เล่นวันแรกด้วยโอเคครับเดี๋ยวไปกันเลย จะเหมือนเดิมไหมเนาะแล้วเรื่องของเรื่องผมใช้เน็ตมือถือต่อเข้าคอมด้วยนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมา ลองกันเลยคือเล่นไปแล้ว 2-3 เกมนะโอเคตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคผมจะโดดหอนาฬิกาโอ้โหไม่ได้เอานกมาด้วยทุกคนหาชิบหายเลยคือในรอบตั้งแต่ไหนวะ 3-4 เกือบ 5 เดือนแล้วไม่ได้เล่นเกมกลับมาแล้วผมจะกลับมาเล่นยาวๆเลยครับผมลงคลิปมาจะลงทุกวันเลยคลิปแบบนี้แหละไม่มีสาระที่อะไรเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยบนสนยังดอกอ้าว4 ตัวเว้ยเฮ้ยโอ้ ผมจะไหวไหมวะ ท่องไว้ต้องไหวต้องไหวต้องไหว เออ อุ้ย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  ไปโอ้ยยิงหมดถึก ไม่ได้เล่นนานทุกคนก็ดูเอา มันเป็นยังไง ผมจะรอดไหมเนี่ย ตายก็เล่นใหม่อะ อุ้ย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 เฮ้ยห้วยห้วยห้วย เสียวสันหลังวูบเลย ยิงกันแหงแท้ พร้อมเสือกพร้อมเสือกไปเลยไปเลย เสือกเสือกเสือกเลยคิดเอาอะรอบ5 เดือนเอา เออแม่ ปี๊บบึ้ม บอถือ เอา ยกแก้วยิงทั้งแดงมันกระบอแตกโอ้ยเอาใหม่ ขนาดผมเงียบตั้งใจเล่นแล้วนะทุกคน ทุกคนดูเอาอะบางคนก็ได้เล่นกับเพื่อนได้เล่นกับแฟนผมไม่มีคนเล่นด้วยเล่นคนเดียวเหตุผลที่ไม่มีคนเล่นด้วยผมเล่นกากผมเล่นไม่เก่งแค่นั้นแหละ แล้วผมไม่อยากสุ่มทีมด้วยนะเพราะสุ่มไปเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ คือเจอแบบเล่นไม่ดีไม่ว่านะเล่นแบบเล่นไม่เก่งไม่เป็นไรแต่ว่าพ่อล่อแม่กูนี่สิกูรับไม่ได้ <laughs> ผมยอมไปเนี่ยด่าเนี่ย เปิดไมค์มาพ่อมึงตายแม่มึงตายอ้าวไม่ไหวเด้อ แต่ผมก็เล่นดีๆนะผมไม่ด่าใครด้วยน้อยมากที่ผมจะด่าคนอ่ะ ไม่ด่าด้วย ด่าเฉพาะคนที่หูใจ ด่าแล้วมันไม่โกรธอ่ะเพื่อนอ่ะตอนนี้ผมจะด่าเว้ย ด่าแบบด่าคนไม่รู้จักอ่ะผมจะด่าเพื่ออะไรอ่ะ ใช่ไหม หุยมันวาร์ป โอ้ย อีหยังวะอีหยังวะ เฮ้ย อีหยังวะ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมเมื่อกี้มันเกิดอีหยังขึ้นนะ ว้ายรอบหน้ารอบหลัง กูไม่อยู่ละ ดูไม่อยู่ละ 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 เออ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  เออ เอ้ยอหย่างวะอันนี้แหละที่เหตุผลที่ไม่มีใครเล่นด้วยเล่นคนเดียวยังลบเลยจะไม่ท้อบางทีผมก็ยังมีเพื่อนที่เล่นด้วยประจำนะแต่ว่าเพื่อนที่เล่นด้วยประจำเมื่อก่อนมันก็แยกกันไปหมดละตอนนี้ไม่ได้ทะเลาะกันนะทุกคนค่อยๆเงียบหายกันไปเองตอนนี้ก็เหลือแต่ผมคนเดียวโพชิโนะก็ผมโดดมั่วมากตอนนี้เมื่อก่อนผมโดดประจำคือหอนาฬิกา หอนาฬิกาเรื่อย ตอนนี้ลงโพชินกเมื่อก่อนมันคือโพชินกผมเรียกโพชินกตลอดหลังๆมาโพชินกตามเขาเฉยเลยเปลี่ยนชื่อทำไมโพชินก โพชินกก็ดีอยู่แล้วผมจะให้หญ้ามันเป็นสีเขียวมากกว่านี้วะเหมือนหญ้ามันตายแดดมากเลยดินก็แตกเหือบไปหมดแล้วเนี่ยดินมันแตกเหือบถ้าใส่สีเขียวมาเพราะว่าแหลกแหลกมากดูแหลกมากๆเลยแหละโอ้ได้ปืน ขอปืนเถอะลงมาอย่างอื่นไม่ต้อง ปืนก่อนแล้วกันยังไงผมมาอะไรก็ไม่รู้ถ้าผมกดยังไม่ชินเลยคีย์บอร์ดผมแม่งหัดเล่นแบบประมาณเนี้ยไม่เก่งไม่โหดอ่ะหัดเล่นตลอดเลย <laughs> ผมไม่ชอบเล่น 40 รู้สึกว่ามันยิงไม่ตายอ่ะผมยิงคนด้วย 40 อ่ะผมยิงไม่ตายเว้ย ผมรู้สึกนะส่วนตัว มันไม่ตายเว้ยคนอื่นยิงตายแต่ผมยิงไม่ตายอ่ะ น้อยมากที่ผมจะยิงตายอ่ะถ้าไม่เข้าหัวแล้วเป็นคนที่ยิงเข้าหัวไม่เก่งด้วยอัดตัวล้วนๆอัดตัว ดูแบบมือยังไม่เร็วพอต้องเล่นทุกวันถึงจะเก่งอ่ะจริงเล่นแบบนี้ไม่เก่งแล้ว M4 เดี๋ยวนี้กลับมาแม่งโคตรโหดเลยเว้ยลั่นสองยิ่งแบบเพิ่มลั่นเร็วไปอีกเออเหอ โกงชิบหายจากประสบการณ์ที่เล่นมาแล้วเกมหนึ่งเมื่อกี้ผมตายยังไงนะตายโคตรโง่เลยยิงมันโดดลงมาใส่อะแต่ว่าผมยิงไม่โดนเอาผมอยากได้ซองกลวง เอ้ยอะไรวะเนี่ย AR เหรอ ของแต่งใช่ไหม โอ้ยลั่นเร็วไปอีก ผมไม่รู้นะว่ามันเพิ่มอะไรแม็กเมื่อกี้อ่ะผมไม่รู้จริงใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ มันคือแม็กอะไรวะ เหมือนได้ยินผ่านๆว่า เอา เพิ่มความเร็วนะแม็กตัวนี้นะเพิ่มความเร็วในการยิงแบบเพิ่มลั่นสองอะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้เลย เรียบปั๊บระเบิดปั๊บปั๊บโอ้ตอนนี้วงบีบแล้วเหลือ28คนปุ๊บปั๊บดีเมาส์ดีแบบนี้มันก็จะกลับมาหน่อยแต่ว่าก็ผมไม่ชอบทำผมไม่รู้เป็นไรชอบกดรีเมาส์แต่มันก็ไม่หายถ้าเจอคนเนี่ยผมว่าผมไม่รอดเว้ยเจอนี่คือผมตายเลยนะจริงๆคนที่เล่นเกมกากมากๆเลยโอ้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 เป็นคนที่เล่นเกมแล้วเมื่อก่อนเติมนะเติมแต่ไม่เยอะก็เติมแหละแต่ไม่เยอะ เสือกอีกแล้วครับผม ตายตอนเสือกนี่แหละไม่ได้ตายตอนไหนหรอกไป เฮดโก้อยู่ใส่นอบางหำทางไหนนอเป็นยังไหนนอ สบายดีบ่อยู่เทิง นะครับทุกคนตอนนี้มันอยู่เทิงนะ หมอผมหลอน เฮดโก้ หมอ ไม่ถือครับผม ถอยครับผม ถ้าผมอยู่ต่อผมตายเอามาวิ่งเล่นเฉยๆวิ่ง4x100เล่นเนี่ย เขาก็เป็นคนที่เล่นเกมแล้วไม่ชอบแอบด้วยนะ นั่นไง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 มันอยู่ฝุ่นละคิดว่าผมจะรอดไหม กลัวผมไม่รอดว่ะสโคบก็ไม่มี นั่นนั่งตั้งไอวอลเห็นไหม แม่มึง ตาย โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้แหละผมเล่นไม่ออกจริงผมเล่นไม่เก่งผมกากผมไก่ โอเคครับผมไม่ต้องด่าผมนะผมกากผมไก่ผมด่าตัวเองละไม่ต้องด่าผม